สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเฮียชัยครับ
ผมน้าบอลครับผม
วันนี้พบกับเราสองคนในรายการ แกะกล่องวิจารณ์ของ
วิจารณ์ของนั่นเองนะครับ
วิจารณ์ของครับ สินค้าที่ตั้งอยู่ข้างหน้าของเราเนี่ยเป็นกล้องรุ่นใหม่ของ Watashi รุ่น
WIOT1016 ครับผม
โอเค เป็น smart Wi-Fi นะครับ ที่
ใช่ครับ
ติดตั้งได้ทั้งภายในและภายนอก
ถูกต้องครับ
ความพิเศษของตัวนี้คือติดตั้งภายนอกได้แล้วตอนนี้
ได้เลย
ครับผม
ถูกต้องมี built-in ไมโครโฟนและลำโพงครับ
ครับ
คุยโต้ตอบได้ชัดเจนนะครับ
คือพูดง่ายๆฟีเจอร์พื้นฐานของทุกแบรนด์ที่มีขายอยู่ในท้องตลาด รุ่นนี้มีครบถ้วน
รวมอยู่ในกล้องตัวนี้เลย
รวมอยู่ในกล้องตัวนี้ทั้งสิ้น ความละเอียด
1080p
Full HD เลยครับตัวนี้
นั่นคือ Full HD ของเรานะครับ
ครับ
หรือ 2 ล้านนั่นเอง
2 ล้านพิกเซล Full HD ประเด็นถัดมาคือมองภาพได้ทั้งกลางคืนและ
ครับผม กลางวัน
ระยะอินฟราเรดที่
10 เมตร
10 เมตรนะครับ ชัดเจน
ชัดเจนครับ
ภาพเคลียร์ใสนะครับ
ถูกต้องครับ
ฟังก์ชันถัดมามุมมองของภาพอยู่ที่ 125 องศา
ถูกต้องครับถือว่ากว้างมาก
ถือว่า พิเศษมากสำหรับกล้องภายนอก
ใช่ครับ
สิ่งที่ผมชอบเลยสิ่งที่ผมเห็นเลยตอนนี้คือ
สายใช่ไหมครับ
ทำไมให้มายาวจังครับ
คือจริงๆแล้วในเรื่องของการติดตั้งเนี่ยเราไม่รู้ว่าช่างเนี่ยหรือเราติดตั้งเองนะครับจริงๆอ่ะลูกค้าติดตั้งเองเนี่ยติดตั้งยากง่ายแค่ไหนจริงๆผมมองว่าถ้าสายมีให้ยาว
ลูกค้าซื้อไปใช้เนี่ย ครับ
มันจะทำให้เราติดตั้งง่ายขึ้น แต่ส่วนของอะแดปเตอร์ก็ให้มาอยู่ที่ 2 เมตรนะครับ
ครับ
รวมๆแล้ว 5 เมตร
5 เมตรครับ5 เมตรสบาย
5-6เมตรเลยทีเดียวนะครับ
ครับอะแดปเตอร์ที่แถมมาครับ
ครับผม 12 โวลต์
ไฟ 12 โวลต์
1 แอมป์
1 แอมป์เหลือๆครับเหลือๆกับระยะสาย
หรือ
5 เมตร
ถูกต้องครับ
นะครับ ถัดมาครับนะบอลสิ่งที่เราเห็นอยู่คือ
เรื่องของเสาใช่ไหม
เรื่องของเสาสัญญาณที่ทำไมดีไซน์มาเป็นแบบนี้
ที่มันประเด็น คือจริงๆในความเข้าใจของผมก็คือนะครับในเรื่องของการติดตั้งเนี่ยในเรื่องของการติดใต้เพดานนะครับเสาเนี่ยจะสามารถที่หักโค้งงอได้ลักษณะแบบนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งจะไม่ปกติแล้วฝ้าแค่นี้นะครับ
ใช่ครับ
นะฮะ แล้วไม่สามารถนั่นได้ปุ๊บเราสามารถทำอย่างนี้ได้เลย
อ๋อ
หรือจะดิ่งตรงลงนี้ก็ได้ผมเห็นหลาย ๆ ท่านที่ทำนะครับแต่ดูมันก็ไม่ได้สวยนะครับเป็นลักษณะนี้ผมมองว่าจะดูดีกว่า
ครับ มีความพิเศษของฟีเจอร์ที่อัปเกรดมาจากรุ่นก่อนๆไหมครับนะบอล
ก็คือเรื่องของ Audio นะครับ Detection นะครับ ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างดีที่เคยรีวิวกันไปก่อนหน้านั้นเนี่ยจะมีเรื่องของการ ตรวจจับเสียง ครับ
อ๋อ
คือในเรื่องของเสียงเนี่ยที่จะสามารถที่ตรวจจับก่อนภาพหรือเกิดเหตุการณ์ของภาพนั้นๆได้
ครับ
บางทีเนี่ยมีคนงัดหน้าต่าง เราจะได้ยินเสียงก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์หรือการมีภาพเคลื่อนไหวมานะครับ
ครับ ครับ
ตัวนี้เมื่อมีเสียงปุ๊บมันจะแจ้งเตือนเข้ามือถือเราเลย มันจะเห็นก่อนนะครับ มันก็จะเหมือนกับว่าเรารู้ก่อนว่าเราได้ยินเสียงก่อนนะครับ
ครับ
มันก็ ลักษณะตรงนี้จะเป็นข้อดีของเขานะครับ
ในเรื่องของเสียงในเรื่องของเสียงที่น้าบอลบอกว่าตัวฟังก์ชันตัวนี้มีเรื่องของ
ครับ
two way talk
ใช่
สนทนาสองทิศทาง
ถูกครับ
คือเราสามารถพูดผ่านมือถือมายังกล้องได้ ในกรณีที่มีโจรผู้ร้ายผู้ที่ไม่หวังดีหรือใครก็แล้วแต่มายืนอยู่หน้าบ้านเรามายืนอยู่ในพื้นที่ห่วงห้ามของเราเราสามารถพูดเฮ้ยออกไปจากพื้นที่ของผมนะ
กรณี ครับ ครับ ได้เลยตัวนี้ถือว่าเสียงดังฟังชัดอยู่แล้วครับผม
แบบนี้ได้เลย นะครับ เสียงดังฟังชัดครับการตรวจจับการเคลื่อนไหวกล้องรุ่นนี้มีไหม
มีครับ
มีใช่ไหมครับ
ปกติจะมีอยู่ในเครื่องบันทึก
มีอยู่ในเครื่องบันทึกใช่ไหมครับ
เราไม่สามารถจะสร้างจากตัวกล้องได้เลย
ครับผม
กล้องตัวนี้มีมาให้ครับสามารถกำหนด area พื้นที่ในการตรวจจับ จะตรวจจับอะไรก็ได้ที่อยู่ภายนอกแล้วข้ามเส้นเข้ามาสามารถตรวจจับได้ทันที
ครับ ทำฟังก์ชันพวกนั้นได้ด้วย
ครับผม
ผมเห็นว่ามีฟังก์ชันหนึ่งก็คือการปกป้องพื้นที่หรือมองภาพเป็นการเรียกว่า intrusion detection
ได้
intrusion detection ใช่ไหมครับ
ถูกครับ
คือระบบที่สามารถ ปกป้องพื้นที่ได้อย่างยกตัวอย่างเช่น
โรงรถอ่ะยกง่ายๆที่เคยรีวิวไปแล้วเนี่ยจะมีโรงรถปุ๊บเนี่ยเราจอดมอไซค์หรือรถใหญ่ไว้เราตีกรอบพื้นที่
โรงรถครับ ครับ กับ กับ
ใครที่เข้ามาในพื้นที่หรือรถออกจากพื้นที่ไปมันจะแจ้งเตือนหาเราได้เลย
ให้มันแจ้งเตือน
ถูกต้อง
อ๋อถ้าเป็นเคสในกรณีที่เป็นพื้นที่ว่างๆอย่างเช่นหน้าบ้านเราบอกว่าห้ามเอารถมาจอดหน้าบ้านผมนะ
อุ้ยทำได้เลยเหมาะ
แล้วเราตีเส้นไว้แล้วมีใครก็ไม่รู้เอารถมาจอด
ถูกต้องก็จะเตือนมาหาเราถูกต้องครับ
ก็จะแจ้งเตือนไปได้เหมือนกัน อันนี้คือก็ยังเป็นฟีเจอร์ใหม่
ฟีเจอร์ใหม่ของกล้อง
สำหรับกล้อง Smart Wi-Fi ที่มีมา
ถูกต้องถือว่าเราเป็นเจ้าแรกที่มีเพราะว่าจริงๆอ่ะส่วนมากจะมีในของเครื่องบันทึกครับ
นะครับที่ผลิตขึ้น ครับผมลูกค้าท่านไหนที่สนใจต้องการดูข้อมูลเพิ่มเติม
ครับ
และรายละเอียดสินค้าตัวนี้เพิ่มเติมนะครับสามารถเข้าไปชมในเว็บไซต์ www.watashi.co.th ได้ตลอดเวลาครับผม
ครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ทั้งผมนะครับน้าบอลและเฮียชัย
ครับ
ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ